อ่ะ
พี่ต้อง present เป็นภาษาอีสานละพี่คล่องกว่า อ่ะเริ่ม
ใหญ่ไว้แตกใบต้นใหญ่ ใบเขียวเข้ม เร่งดอกดก เร่งผลใหญ่ใส่บักใส่บิ๊กเลย
เออเห็นนะไม่มีผิด
อ่า ไม่มีพิษเกิดอะไรขึ้น
ใช่ เมย์นะคะกัดปากตัวเองเมื่อประมาณ3-4 วันก่อน
อืม
ทีนี้ว่าปกติอาจจะทายาป้ายปากนะคะ เรียกว่าไตโนโลนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็นลักษณะเหมือน
เป็นเจลอ่ะ
ยางมะละกอ
เป็นเจลนะคะมันก็จะหายแบบไวมากแบบวันเดียวหายอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ว่าเมย์เคยได้ยินว่ามันอาจจะมีพวกสเตียรอยด์เบาๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอันนี้คือเมย์คิดเอาเนาะ ก็เลยไม่กล้าใช้นะคะก็เลยใช้แต่เกลือกับบ้วนเกลือกินข้าวเสร็จบ้วนเกลือแล้วก็แปะเกลือก่อนนอน มันก็จะหายช้ากว่าเวลาเราแปะ
อืม
ด้วยยาค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าเจ็บปากแต่เมย์ก็ทานข้าวเยอะนะอันนี้จานที่สองแล้วเมย์ ปกติเมย์จะกินข้าวแค่จานเดียว จานหนึ่งนี่ก็กินไม่เยอะด้วยแต่มา2 วันเนี้ยเมย์กินข้าวเยอะพี่สังเกตเห็น กิน
มาวัน
ครับหลังจากเมื่อกี้ทานข้าวเสร็จก็ไปพักผ่อนนะครับ
ไปนอนนั่นเองไปนอนนั่นเองนะคะ
ไปนอนนั่นเอง
<laughs> แล้วก็ตื่นมากิน
แล้วก็ตื่นมาทานนี่นะฮะมะละกอของพี่ดี เมย์เรามีอะไรให้ FC ดูอ่ะ
วันนี้มีแกะพัสดุนะคะ ที่ทาพุงนั่นเอง
ทาพุง
อันนี้เมย์สั่งของอีฟมานะคะ เห็นรีวิวเขาดีก็เลยลองเอามาดู แต่ว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งเดี๋ยวแนะนำมาอยู่
อืม
มีหลายยี่ห้อเลยที่แบบว่าแนะนำมา แต่ว่ามันมีอันนึงอ่ะที่พี่อิ๋วอ่ะพี่อิ๋วจำได้ไหมพี่อิ๋วที่เราเจอที่พิษณุโลกอ่ะ
จำได้
พี่อิ๋วอ่ะ มีพี่อิ๋วนะคะที่เจอที่พิษณุโลกอ่ะ มาจาก LA นะคะเอาครีมทาหน้าท้องอ่ะมาฝากตั้งแต่เมย์ยังไม่ได้ใส่ตัวอ่อนเลย
ใช่ตอนนั้นเราไปพระป่า
ใช่ใช่
พี่ยูก็เอาเหมือนมีหมวกมีหลายๆอย่างมามอบให้แล้วก็มีเป็นของ อ่า เป็นครีมทาพุง
ใช่
ทาพุงเอามาให้เมย์ด้วย
ใช่ ตอนนั้นเมย์ก็คิดอยู่เฮ้ย เอ๊ะจะติดไหมเนาะ
จะได้มีโอกาสใช้ไหม
อะไรเนาะจะได้ใช้ไหมอะไรเงี้ยสรุปก็คือจะได้ใช้ของพี่อิ๋วแล้วนะคะครีมที่บินมาจาก LA เลยเนี่ยพี่เหน่งก็จะต้องทาพุงให้หนู
อันนี้คือพอเหรอกินได้นานไหม
น่าจะ ก็ถ้าหมดก็ซื้อไงซื้อใหม่
ก็คือทาไปเรื่อยๆ
อันนี้เป็นเจลนะคะอันนี้เป็นครีม ก็จะทาทั้งเจลทั้งครีมเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าอันนึงอ่ะคือทาเอาไว้เผื่อเหมือนกับว่า ทาไว้ก่อนเลยก่อนท้องจะโตนะคะให้เหมือนกับว่าเขามีความชุ่มชื่นก่อนที่จะขยายอ่ะ
ที่เขาไว้กันท้องลายเขาเรียกว่าท้องลายใช่ไหม
ใช่ท้องลาย
อันนี้จะช่วย ไม่ให้ท้องลาย
เดี๋ยวจะให้คุณพ่อเขาทาให้ตอนเช้านะคะ
ครับ
เขาก็จะได้คุยกับลูกด้วย ที่พุง
มาเด้อลา
<laughs>
ประมาณนั้นนะครับ FC อันนี้คือของเพิ่งส่งมาก็เลยมาเปิดให้ FC ดูว่าเรามีการเตรียมตัวยังไงนะครับ คิดว่าไม่พอน่าจะได้สั่งมาอีกเรื่อยๆนะครับ
มันจะมีของยี่ห้อพาร์เมอร์มีคุณแม่ท่านหนึ่งแนะนำมาเหมือนกัน มีหลายยี่ห้อเลย
เพราะว่า ผมตักทีนี่ผม อาจจะกระซวกเข้าไป สำหรับผมนะครับก็มีของที่ PFC ท่านหนึ่งท่านเห็นผม ปลูกต้นไม้ชอบดูแลต้นไม้
มีความพยายามสูง
แล้ว มีความพยายาม แบบว่าพยายามที่จะปลูกต้นไม้ข้างหน้าให้มันประสบความสำเร็จแล้วก็ พืชสวนข้างๆเนี่ยเราก็เยอะตอนนี้เราปลูกมาเนี่ยน่าจะเป็นเกือบ100ต้นแล้วนะเมย์
อืม
จริงๆน่าจะ100แล้วแหละ100กว่าถ้าต้นเล็กๆยิบๆย่อยๆมาปลูกมาเยอะแล้ว
อืม
เห็นถึงความพยายามของผมคุณพี่ก็เลยส่ง ปุ๋ยมาให้ทดสอบนะครับผม เอามาให้รีวิวดูนะครับผมว่าเป็นยังไง ลองทดสอบดูเป็นปุ๋ยของบริษัท
The King Cop
The King Corp
Innovation
The King Corp นะครับผมปุ๋ยชื่อง่ายๆว่าปุ๋ยสีทอง นี่ พี่เพิ่นส่งมาให้นะเหมือน พี่เพิ่นเป็นเจ้าของด้วยนะครับ ส่งมาให้ดูว่าคุณเหน่งลองเอาไปใช้ดูนะ1ซองเนี่ย สามารถผสมน้ำได้200ถึง400ลิตร
คือใช้ได้เยอะเยอะมากใช่ไหม
เยอะมากก็ ไอ้ที่สะพายของ ชาวสวนน่ะเขา จะประมาณ20ลิตร
อืม
1ซองเดี๋ยวผมแกะดูก่อนอันนี้แกะไปพร้อม FC เลยนะส่งมาผมก็เปิดเมื่อกี้นี่เองว่าข้างในเป็นยังไงปุ๋ยสีทองน่าจะเหมือนกับว่ามีใน YouTube อยู่นะ พอเพิ่นส่งข้อความมาว่าจะส่งมาผมก็ลองไปเช็คใน YouTube ดู
เขาบอกว่าผลิตผลอะคือมัน เขาบอกว่ามันได้ผลมาก
โอ้นี่ FC
ใช่ไหม อ๋อเป็นซองข้างใน
เป็นซองเป็นซอง
ข้างในมีกี่ซอง
หนึ่งซองเนี่ย หนึ่งซองเนี่ยสามารถ
ข้างในเนี่ยมีหลายซองเลยนะ
ผสมน้ำได้200ถึง400ลิตร ฉีดได้5ถึง15ไร่ โอ้โห
เนี่ยไออะไรนะใส่ยางพาราด้วยนะคะให้น้ำยางมันแบบว่า ได้เยอะ
เห็นพี่เพื่อนบอกว่า มี ชาวเกษตรนะเกษตรกรนะเข้าไปฉีดต้นพริก ฉีดต้นพริกแล้วตัวพริกเนี่ยยาวมาก
ๆอืม อืม
ก็เดี๋ยวจะลองเอามาทดสอบดู พริกของเราเนี่ยจะลองฉีดดู
อืม
ต้นหนึ่งจะฉีดอีกต้นหนึ่งจะลองไม่ฉีดดูว่าผลที่แตกต่างผลออกมาเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง
แตกต่างหรือแตกต่าง
แตกต่างกันยังไงนะครับอันนึงฉีดอันนึงไม่ฉีดแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ FC ได้ดู1 ซองใช้ได้1 ไร่ มีการผสม พืชสี ปุ๋ยสีทองแค่ชื่อนี้ก็ดูน่าใช้แล้วนะ
Superfood ด้วย
superfood คุณด้วยนะว่าเป็นอาหารพืชทางใบสูตรเข้มข้นพิเศษ คุณภาพสูงสุดใน1ซอง สารอาหารที่พืชต้องการครบถ้วน เสริมสร้างความสมบูรณ์ดูดซึม
ซึบซึบ
ดูดซึมเร็ว ดูดซึมเร็วกระตุ้นการแตกรากอันนี้ผมชอบกระตุ้นการแตกราก
พี่ต้อง present เป็นภาษาอีสานละพี่คล่องกว่า อ่ะเริ่ม
ใหญ่ไว้แตกใบต้นใหญ่ ใบเขียวเข้ม เร่งดอกดก เร่งผลใหญ่ใส่บิ๊กเลย
เออเห็นนะไม่ผิด
ไม่มีผิดเลย
<laughs>
เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ด เขาก็ล่วงโต น้ำหนักก็ดีคัก
อืม
ซอยฟื้นฟูดินให้สมบูรณ์ล้วนซุย อุดมไปโดยไปน้ำโดยแร่ธาตุ
อืม
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม
อันนี้ฉีดพ่นทุก 7-15 วัน โอเคครับต้องขอบคุณพี่ณภัทรมากนะผมที่ส่งปุ๋ยสีทองอันนี้มาให้ผมนะผมจะลองใช้ดูแล้วก็ผลออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ให้ FC ฟังนะผม โอเค1ถุงมีทั้งหมด10ซองนะครับ แต่ละซองนี่ราคาอยู่ที่390 บาท ก็เพิ่นส่งมาให้10ซองนะแล้วก็มีโบรชัวร์นะโบรชัวร์ The King Crop เราคือเพื่อนเราเป็นมิตร เพื่อชีวิตเกษตรกรแต่เหมือนว่าผมเคยได้ยินชื่อปุ๋ยตัวนี้อยู่นะ ปุ๋ยสีทองเนี่ย นะฮะ ก็ จะลองใช้ดูนะครับ โอ้มีรายละเอียดเยอะเลย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอจึงได้นอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนอละเมนเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นปลิง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ยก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